สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเข้าครัวกับป้านิดกันจ้ะ ป้านิดจะทำ ต้มจืดฟักหรือแกงจืดฟักนี่แหละค่ะ นี่ฟักค่ะ ป้านิดปอกไว้แล้วหนึ่งลูก ฟักเป็นแบบฟักแก่ แต่ไม่แก่มาก ปานกลาง ฟัก ต้มจืดฟักกับไก่ นี่ไก่ค่ะ น่องไก่ ติดกับสะโพก ก็มีเห็ดหอม เห็ดหอมต้มน้ำร้อนไว้แล้ว กระเทียมจีน เกลือเม็ด พริกไทยดำ เม็ดพริกไทยดำ รากผักชีค่ะ รากผักชี ต้นหอม ผักชี หัวแครอท ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว เครื่องปรุงเราก็มีเท่านี้ค่ะ สะโพกไก่นี่ ลูกชายบอกว่าให้ต้มทั้งอย่างนี้เลย ไม่ต้องสับ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ไปค่ะ เราไปทำ ต้มจืดฟักกัน น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือเม็ดลงไปค่ะ พริกไทยดำ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องตำ กระเทียมจีนค่ะ ใส่ลงไป รากผักชี เห็ดหอม แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ตามใจลูกชาย เขาบอกไม่ต้องสับ ไม่สับก็ไม่สับ สี่น่อง ห้าน่องใหญ่ๆ ปิดฝาแป๊บนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หัวแครอท ดูน่องไก่ <laughs> สะใจลูกชายเขาล่ะ อันนี้ก็จะใส่ฟักลงไปค่ะ ฟักอันนี้ก็หั่นชิ้นโตๆ ตุ๋นแล้วก็จะได้เปื่อยอร่อย หอม โอ้ น่องไก่ เดี๋ยวเบาไฟก่อน ไหนดูน่องไก่สิ โอ้โห นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะเนี่ย สุกแล้วค่ะ เห็ดหอม ถ้าเราใส่กระเทียมจีนเข้าไปหลายๆ กลีบ จะทำให้น้ำซุปหวานนะคะ หอม แครอท เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ต้นหอม ผักชี ปิดลงไปอย่างนี้เลย ฟักก็เนื้อใสแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ เละด้วย ไม่ถึงกับเละ นิ่ม นี่ค่ะ ดูน่องไก่น่ากินมาก ดู คิดดูแล้วกันเนี่ย หม้อเบอร์ 28 ต้มห้าน่องอย่างเงี้ย ล้นเลย ไหนจะฟักอีก เห็ดหอมอีก น่ากินมากๆ นี่ค่ะ ต้มจืดฟัก น่องไก่ เห็ดหอมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากค่ะ